ใครเนสเนสไอ้นี่หัวเราะแบบโอเคเนสป่าเริ่มเดี๋ยวครูบอกอะไรอย่างอย่างเหมือนเพื่อนนะคะเดี๋ยวครูจะพยายามพูดดังๆเข้าใจว่าตรงนั้นคงไกลแล้วไม่ได้ยิน เออเริ่มเอาแบบที่เราคิดไว้ก่อนที่ที่เรารู้สึกไม่ใช่ที่เราคิดที่เรารู้สึกเราก็แสดงออกมาทำให้ทุกคนตรงนี้ล้มเป็นแถบเลย for your love is i think about. i just can't get you out of my head for your love is i think about. la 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 i just can't get you out of my head for your love is i think about. i just can't get you out of my head เดินกลับเดินกลับยังเดินกลับค่ะ <Want> เ,ดเดินกลับอย่าหยุดอย่าคัด <Want you S 2> อยู่ในอารมณ์นี้เหมือนเดิมเรารู้ว่าทุกคนมองเราอยู่ในขณะที่เดินกลับ oh, Wo you

วักเล e ็ n i e I think about it. I just can't out of head. Love m e a d ค I think about ยังซ็กซี่อยู่กลับมาเซ็กซี่แต่เป็นเซ็กซี่แบบเร็วๆใช่ดีเร็วเงี้ยไป

นอนมุโซฟานอนเลยเลื้อยเลื้อยเลื้อยค่ะเลื้อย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 อินเลัฟอิเลิฟอยู่ bao Hmm. Từng taoไว้ด้วยนะ. La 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 ชาอีชาและเบาเร็วลุกขึ้นมาเร็วสุด เซ็กซี่อยู่เซ็กซี่อยู่แต่เร็วลองหยิบขวดน้ำด้านซ้ายมาเล่นด้วย la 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 าไปเล่นกับเปียโนไปเล่นกับเปียโนร้องต่ออย่าหยุดอย่าหยุด

โเคเก่งมากโอ้ใช่ just can't ตอเลยงาดคนเด็ดเลยน้ำอ่ะขอดื่มน้ำหน่อยสิ